รัฐสภายังไม่ได้ข้อยุตินะคะแต่ว่าหลายฝ่ายกำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวของมวลชนที่มีการนัดชุมนุมกันนะคะจุดหลักๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งมีรายงานว่าผู้ชุมนุมกลุ่มที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลและนายพิธาจะขยับจากด้านหน้าอาคารรัฐสภามาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยค่ะ มีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้หลีกเลี่ยงการจราจรด้วยนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนัดหมายชุมนุมกันในเวลา 17 นาฬิกาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมที่สัญจรผ่านจุดนั้นอาจจะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นโดยพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุนะคะว่าบริเวณที่จะมีการจัดการชุมนุมเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นตรงนี้เป็นเส้นทางหลักประชาชนใช้สัญจรดังนั้นเพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดินทางจึงขอให้ผู้ใช้เส้นทางวางแผนการเดินทางแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทางไปจนเสร็จสิ้นการชุมนุม สำหรับเส้นทางที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะคุณผู้ชมก็คือถนนราชดำเนินกลางค่ะตั้งแต่แยกคอกวัวไปจนถึงแยกผ่านฟ้าถนนดินสอแยกสะพานวันชาตินะคะถึงแยกมหันนบแล้วก็ที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า แล้วก็แนะนำให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้เส้นทางใกล้เคียงแทนนะคะที่ใช้ได้ก็คือถนนราชดำเนินนอกถนนตีทองถนนวิสุทธิกษัตริย์ถนนวรจักรถนนพระสุเมนถนนมหาชัยถนนจักรพงษ์ถนนบำรุงเมืองถนนพระอาทิตย์ ถนนอัสดางสะพานพระพุทธยอดฟ้าถนนตะนาวสะพานพระปกเกล้าแล้วก็ถนนเฟื่องนครค่ะโดยตำรวจได้จัดเตรียมกำลังตำรวจจราจรนะคะอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรเพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด และถ้าต้องการทราบข้อมูลสภาพการจราจรนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเส้นทางเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบก.02 ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 1197 สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือสามารถดาวน์โหลดเป็นแผนที่การจราจรเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะเข้าไปตรวจสอบได้ที่ Facebook แล้วก็ Twitter 1197 ด้วยค่ะ